คอนสารมีน้ำผุดไหลหลากที่สมปัญหาสุดตาสะออนทุ่งเวลาเขื่อนจุฬาภรณ์ทุ่งกระมังเบิ่งแล้วอ่อนสอนเชิญท่านสัญจรมาเที่ยวคอนสาร ลูกหลานปู่หมื่นอารามก็ดูงดงามยิ้มหวานละไม ผู้คนก็มีน้ำใจ ฮีตครองของดีมากมายสืบสานกันไว้ให้คู่คอนสาร
เดือนสามงานบุญพระเจ้ามีมาแต่เก่ากว่า700 ปี พระศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดเจดีย์พระศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดเจดีย์ทั่วแผ่นดินนี้เลื่อมใสศรัทธา ธรรมชาติน้ำผุดทับหลาวคนซาคนเบาว่างามนักหน้า น้ำไส้ไล่เย็นเห็นป่า น้ำไส้ไล่เย็นเห็นป่าเบิ่งดูพุ่นนะคนเล่นน้ำกั
ทีมนี้มีเกมกีฬาโยนลูกสะบ้าเป็นทีมแข่งขัน
น
ลูกกลมๆตั้งแถวเรียงกันลูกกลมๆตั้งแถวเรียงกันโยนถูกลองรั่นดังเปลี้ยดีใจ คอนสารงานบุญเดือนสี่งานประเพณีที่จัดยิ่งใหญ่ คนคอนสารบ่ว่าอยู่ได้ คนคอนสารบ่ว่าอยู่ได้จะใกล้หรือไกลก็กลับมาบ้านเฮา
คนสารบ่ว่าอยู่ใด จุลภรณ์นามพระองค์เจ้าสร้างเขื่อนหมู่เฮามีน้ำทำกิน น้ำพระไทยไล่มาบ่สิ้นขอนซ่านเป็นทินอุดมสมบูรณ์อาวุธพระราชฐานเดือนหกแห่งานจัดปีเว้นปี อีกอย่างคือเครื่องดนตรีที่ได้รับพระราชทานมูลมั่งสวยงามลำค้าข้อเชิญท่านมาเที่ยวเมืองคอนสาร มาแล้วมีสุขสำราญมาแล้วมีสุขสำราญเที่ยวเมืองคอนสารมวนอกมวนใจ
ทีมนี้มีเกมกีฬาโยนลูกสะบ้าเป็นทีมแข่งขัน ลูกกลมๆตั้งแถวเรียง กัน
ลูกกลมๆตั้งแถวเรียงกัน
ย้อนถูกกลองลั่นดังเปียดีใจ คอนสารงานบุญเดือนสี่งานประเพณีที่จัดยิ่งใหญ่ คนคอนสารบ่ว่าอยู่ไหน
คนคอนสารบ่ว่าอยู่ใด
จะใกล้หรือไกลก็กลับมาบ้านเฮา
ลูกหลานปู่หมื่นอารามกระดูงดงามยิ้มบ้านละไหม ผู้คนก็มีน้ำใจ ฮีตของของดีมากมายสืบสานกันไว้ให้คู่คอนสาร
คอนสารมีน้ำผุดไหลหลากอยู่สนต้นหากสุดตาสะออนทุ่งเรลายเกิดชุนาพรทุ่งกระมังเบิ่งแล้วอ่อนสอนฉันท่านสัญจรมาเที่ยวคอนสารฉันท่านสัญจรมาเที่ยวคอนสาร
รู้สึกว่ารุ่นอาวุโสนี่จะสนุกสนานเนี่ยฮะ
เชียร์ลูกทีมได้ไหมครับ
ตอนนี้ท่านนายอำเภอคอนสารกับท่านนายกกิ่งกาชาดนะคะ ก็ไปเยี่ยมชม สนามของประชาชน
ได้สองเลย
ทีมอาวุโส ชนะไปแล้วหนึ่งเกมหนึ่งเกม โดยทีมอาวุโสโอเค
สำหรับประเพณีนะคะการละเล่นสะบ้าของพี่น้องไทยคอนสารของเรานั้นนะคะ ตามขนบที่เราได้ถือปฏิบัติกันมานะคะ เราเล่นทั้งหมด3วันนะคะ ก็คือวันขึ้น1ค่ำ2ค่ำและ3ค่ำของเดือน5นะคะของทุกปี
พี่บอกว่ามัน มา
เอาไหมนะ